การหา EP เพิ่มค่า Data Bank เพื่อให้ขึ้นสู่เลเวล 15 เราจะได้drop Echo 5 ดาว สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับวิธีที่เราจะเพิ่มเลเวล Data Bank เราต้องไปทำการจับ monster หรือไล่ตี monster เพื่อเก็บอย่างต่ำ3ดาว แต่แน่นอนเราก็ต้องมีเลเวลในระดับหนึ่งด้วยถึงจะตี monster และ drop 3 ดาวนะครับ คือยิ่งเลเวลของ Data Bank สูงเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์การได้รับพวกระดับ 4 ดาวเนี่ยก็จะสูงมากยิ่งขึ้น อย่างช่วงถ้าเลเวลน้อยหน่อย เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์การได้รับสีม่วงเนี่ยจะยังไม่มี แต่ถ้าเราอัปเกรดเลเวลขึ้นเลเวล8มา โอกาสการได้รับสีม่วงก็จะอยู่ที่ 30%เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับยิ่งเลเวลสูงยิ่งเยอะมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเราจะ drop สีทองจะต้องเก็บเลเวล Data Bank นะครับ 15 ก่อน ฉะนั้นเราอาจจะต้องเก็บไล่ๆมานะครับ ถ้า Data Bank ของเรายังดูเลเวลน้อย ก็ไปตี monster พวกนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อหาระดับที่สูงขึ้น สีเขียวก็จะได้ EP 10 สีฟ้าก็จะได้ EP 10 และสีม่วงก็จะได้ EP อีก 15 ส่วนเราจะดูได้ยังไงว่า monster อยู่ตรงไหนบ้าง เราก็กดที่เมนูตรงนี้เลย เราก็จิ้มไปที่ monster ตัวนั้นที่เราจะไปทำการฟาร์ม เขาก็จะบอก location ให้ เราก็ไปไล่ตีพอตีตัวนี้ตายเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะย้ายจุดจนกว่า monster เราจะหมด เราก็ไล่ตีอย่างนี้ไปนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ และก็ขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปตี monster ระดับ elite อาจจะไปหาปาร์ตี้เพื่อเล่นกับเพื่อน รวมแก๊งกันไปตี monster ระดับ elite ถ้า monster นั้นเลเวล 60 ขึ้นไป เราก็จะได้รับสีทองแบบแน่นอน ส่วน Echo นั้นจะได้ใช้ไม่ได้ใช้อย่าเพิ่งไปสนนะครับ เราแค่เอาสีทองมาก่อน เพราะอย่างที่เห็นสีทองก็จะบวก EP ให้เยอะมากๆ ส่วนในกรณีที่เรามีสีเขียวเยอะ เราสามารถผสมเพื่อลุ้นระดับที่สูงมากขึ้นได้นะครับ เราอาจจะเอาอันที่ไม่ได้ใช้ และเลือกอันที่ไม่ได้ใช้ มาทำการผสมกันแบบนี้ เขาก็จะมีระบบผสมอยู่เพื่อลุ้นระดับที่สูงมากขึ้น อย่างนี้เราก็จะสามารถเก็บเลเวลของ Data Bank ได้นะ ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตี monster ระดับ Elite เพื่อหาระดับ 5 ดาว หรือสีทอง เราก็แค่ไปตี monster และก็เก็บเสียงสะท้อนให้เป็นระดับสีม่วงทั้งหมดนะครับทุกตัว ถ้าเราเก็บทั้งหมดแล้ว EP อาจจะขาดเล็กน้อย ฉะนั้นในส่วนเนี้ยเราอาจจะต้องมาทำ quest หรือภารกิจจากตรงนี้นะครับ เป็น quest มือใหม่สนับสนุนผู้เล่น เราจะได้ EP ของ Data Bank นะครับ เป็นรูปน้ำเต้า และบางช่วงระดับเลเวลเราก็จะได้ Echo พวกสีม่วงด้วย ยิ่งเลเวลหลังๆนะ จะได้เป็นพวกสีทองเลย เงื่อนไขเขาก็จะมีให้เราเนี่ยลง dungeon อัปเกรดเลเวลของอุปกรณ์ อัปเกรดเลเวลของตัวละคร อัปเกรดเลเวลของ Resonance อัปเกรดพวก skill เราก็ไล่ทำตามให้ครบ เมื่อเราทำตามครบหมดเรียบร้อยแล้ว ก็มากดยืนยันจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ผมสำเร็จพวก dungeon หมดแล้วนะ แล้วก็กดรับนะครับ แค่นี้ก็จะได้ EP Data Bank เพิ่มมากขึ้น เราก็มาดูได้จากตรงนี้ แต่บางทีถ้าเราผสมและได้ตัวละครที่ยังไม่มีก็จะได้รับ EP เหมือนกัน หลังจากที่เราเลเวล 15 ของ Data Bank แล้ว โอกาสการได้รับ 5 ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 30%แต่ถ้าเราอยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้น อย่างน้อยต้องอยู่ที่เลเวล 17 นะครับ และถ้าใจดีโอกาสการได้รับ 5 ดาว จะชัวร์มากยิ่งขึ้น ก็ต่อเมื่อเราอยู่เลเวล 19 ถ้าใครอัปเกรดเลเวล 19 ไปได้ก็จะฟาร์มหาสีทองได้ไวแบบมากๆ แต่แน่นอนนะครับการเก็บเลเวลเราก็ต้องไปนั่งไล่ทำ quest ตี monster เพื่อให้ได้สีทองได้ชัวร์มากขึ้น ควรที่ต้องมีสีทองทุกตัวนะ เอาจริงๆแล้ว แต่บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะครับ มันยากอยู่ กว่าที่จะไปถึงเลเวล 19 ได้ก็ต้องพักหนึ่ง ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำแนวทางในการเก็บเลเวลของ Data Bank ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ